สวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคน วันนี้คุณครูจะมาสอนศัพท์ภาษาอังกฤษขั้นพื้นฐานกันนะคะ พร้อมแล้วเรามารับชมกันเลยค่ะ A Ant มด B Bird นก C Cat แมว D Dog สุนัข E Egg ไข่ F Fish ปลา G Giraffe ยีราฟ H Horse ม้า I Ice cream ไอศครีม J Jug เหยือกน้ำ K Kite ว่าว L Lion สิงโต M Moon พระจันทร์ N Nurse นางพยาบาล O Ox วัว P Pig หมู Q Queen ราชินี R Rabbit กระต่าย S Sun ดวงอาทิตย์ T Tortoise เต่า U Umbrella ร่ม V Van รถตู้ W Whale ปลาวาฬ X Christmas คริสต์มาส Y Yacht เรือยอชต์ Z Zebra ม้าลาย เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ พอจะจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษขั้นพื้นฐานกันได้บ้างแล้วใช่ไหมคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z. Now I know my A B Cs.